สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการเรียนวิชาภาษาไทย กับคุณครูปิ่นเช่นเดิม เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่องการเขียนคำอวยพร คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยเคยได้รับการอวยพรจากผู้ใหญ่มาแน่ๆเลยก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆดูความหมายเกี่ยวกับคำอวยพรก่อน คำอวยพรนะคะหมายถึงถ้อยคำที่เขียนเพื่อแสดงความยินดีกับบุคคล หรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เนื่องในโอกาสต่างๆ เช่น วันปีใหม่ วันคล้ายวันเกิดเป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราเนี่ยเป็นเด็กใช่ไหมคะ เราก็จะได้รับคำอวยพร ที่บ่อยที่สุดก็คือทุกปีปีละ1ครั้งก็คือการอวยพรวันเกิด เชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่อวยพรให้เราแน่นอนเลย ทีนี้มาดูโอกาสในการเขียนคำอวยพรบ้าง โอกาสที่เราจะเขียนคำอวยพรเนี่ยมีดังต่อไปนี้ อย่างแรกเลยช่องสี่เหลี่ยมด้านบนเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือวันเกิด เนื่องในวันเกิด เรามักจะเขียนคำอวยพรในวันเกิดยกตัวอย่างเช่น สุขสันต์วันเกิดจ้า แม้ไม่มีของขวัญให้ แต่ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอให้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อันนี้ตัวอย่าง มาดูโอกาสที่2กันบ้าง โอกาสที่2 วัน ปีใหม่ หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ เห็นไหมคะ คำส่วนใหญ่ที่จะได้ยินก็ได้ยินเลยก็คือ Happy New Year คำว่า Happy หมายถึงมีความสุข New Year ก็คือมีความสุขในวันปีใหม่ อวยพรขอให้มีสุขภาพดี กำลังใจที่ดี และมีความสุขมากๆในวันปีใหม่ เห็นไหม อันนี้โอกาสที่2ก็คือวันขึ้นปีใหม่ที่เราจะมีการ อวยพร การเขียนคำอวยพรให้กัน มาดูโอกาสที่3 วันสงกรานต์ เห็นไหมคะ ของไทยเนี่ย วันสงกรานต์เนี่ย จะมีการเขียนคำอวยพรเช่นเดียวกัน เพราะว่าวันสงกรานต์ของไทยเราเชื่อถือ ไม่ใช่เชื่อถือ เราเชื่อกันมาว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ถือว่าเป็นการอวยพรเพื่อให้สิริมงคลต่างๆ หรืออวยพรให้เกิดสิ่งเรื่องราวดีๆต่างๆเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นสงกรานต์นี้ขอให้สุขสี โชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยทั้งวันทั้งคืน เพราะว่าคน มักจะกลับบ้านในวันสงกรานต์เห็นไหมคะ เดินทางปลอดภัยทั้งวันทั้งคืนต่อไปอีกโอกาสหนึ่งก็คือโอกาสในวันแต่งงาน เห็นไหม จากตัวอย่างที่เอามา ขอให้เดินเคียง กันบนเส้นทางต่อจากนี้ไปด้วยความรักความเข้าใจ เนื่องในวัน แต่งงานเห็นไหมคะ โอกาสในการเขียนคำอวยพรเนี่ยมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในวันสำคัญของไทย รวมไปถึงโอกาสในวันพิเศษต่างๆนะคะ ต่อไปมาดูหลักการเขียนคำอวยพรบ้าง หลักการเขียนคำอวยพรเนี่ยมีทั้งหมด 4 หลักด้วยกัน 1. สอดคล้องกับผู้ที่รับพรและโอกาสนั้นๆ เวลาเราเขียนเราต้องมีการเขียนให้สอดคล้องว่าเราจะเขียนถึงใคร จะเขียนถึงผู้ใหญ่ จะเขียนถึงเด็ก จะเขียนถึงเพื่อน แล้วก็ต้องให้สอดคล้องกับโอกาสด้วย อย่างเช่น ถ้าจะอวยพรวันเกิด เมื่อเราเขียนอวยพรวันเกิด เราก็จะต้องมีข้อความที่เกี่ยวเนื่องกับวันเกิดนะคะ ต่อไป 2 เขียนถึงโอกาสในการรับพร โอกาสต่างๆว่า เมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมามีทั้งหมด 4 โอกาสใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องเขียนถึงโอกาสนั้นๆให้มันชัดเจนว่า เรา อยู่ดีๆเราจะไป อวยพรวันเกิดในวันแต่งงานได้ไหม มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้น เราจะต้องเขียนถึงโอกาสในการรับพรให้ชัดเจนด้วย 3 ถ้าอวยพรให้ผู้อาวุโสกว่าเนี่ย ควรอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย 4 คำอวยพรต้องเป็นพรที่สร้างสรรค์ และก็ใช้ภาษาที่เหมาะสม เราใช้คำหยาบคายได้ไหม ไม่ได้นะคะในการอวยพร ต้องใช้คำหรือภาษาที่เหมาะสมกับกาลเทศะด้วย ต่อไปคุณครูมีตัวอย่างมากมาย ตัวอย่างคำอวยพรนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแรกที่คุณครูยกมาก็คือตัวอย่างคำอวยพรวันแม่และวันพ่อ ดูวันแม่ แม่คือสิ่งที่ดีที่สุด และจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของลูก ขอให้แม่มีความสุขมากๆในวันแม่ปีนี้ สุขสันต์วันแม่ รักแม่มากนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างการเขียนคำอวยพรวันแม่ ต่อไป คำอวยพรวันพ่อบ้าง เนื่องในวันพ่อขอสัญญาว่าหนูจะไม่เกเร ไม่ดื้อรั้น จะเชื่อฟัง พ่อแม่สุขสันต์วันพ่อนะคะ ลูกดีใจมากที่เป็นลูกพ่อ และสุดท้ายนี้อยากบอกว่ารักพ่อที่สุด และจะรักตลอดไป เห็นไหมคะ ลักษณะการใช้ภาษาของเขาคือใช้ภาษาที่เหมาะสมตามกาลเทศะ เราเป็นลูกเราเขียนถึงพ่อ เขียนที่แต่สิ่งที่ดีๆ สร้างสรรค์ ต่อไปค่ะ คำอวยพรผู้ใหญ่ในวันขึ้นปีใหม่ ในเมื่อตอนนี้เราเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะ เราอยู่ชั้นป.5 เนี่ย เวลา จัดงานขึ้น อ๋อ ไม่ใช่จัดงานค่ะ เมื่อถึงเวลาวันขึ้นปีใหม่ ปีหนึ่งมี1ครั้งใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีการอวยพร ในเมื่อผู้ใหญ่เขาอวยพรให้เรา เราก็สามารถอวยพรเขากลับได้ อย่างที่คุณครูบอก ถ้าเราอวยพรให้กับผู้อาวุโสกว่า เราจะต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่ากล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วย ดังตัวอย่าง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้คุณลุงประสบแต่ความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวง เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างคำอวยพรให้กับผู้อาวุโสกว่า มีการยกหรือว่ากล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ พระศรีรัตนตรัยเพราะว่าคนไทยมีการนับถือศาสนาพุทธเป็นหลักนู่นนี่นั่นมีการยกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา กับข้อ 2 สุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ ขอตั้งจิตอธิษฐานให้คุณและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญและสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ อันนี้คือตัวอย่างคำอวยพรผู้ใหญ่ในวันขึ้นปีใหม่นะคะ ต่อไป มีตัวอย่างอีกแล้วครูปิ่นเอาตัวอย่างมาให้ดูเกี่ยวกับคำอวยพรเวลาเยี่ยมผู้ป่วย เห็นไหม เวลาเราป่วยเนี่ยเราก็ต้องการที่จะอยากได้กำลังใจ ดังนั้นการอวยพรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยได้ดูข้อที่ 1 ค่ะ ฉันได้รับข่าวว่าคุณได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล จึงได้นำของขวัญมาเพื่อให้คุณได้มีกำลังใจและแข็งแรงขึ้นมาอีกครั้ง ขอให้หายจากอาการป่วยในเร็ววันครับ นี่ อันนี้คือการอวยพร อันนี้ตัวอย่างนะคะ กับ 2 ขอเป็นกำลังใจให้เธอหายไวๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เป็นห่วงเสมอ อันนี้ก็คือลักษณะการอวยพรหรือว่าการเยี่ยม การให้กำลังใจกับผู้ป่วยสำหรับเพื่อน ต่อไปค่ะ ตัวอย่างคำอวยพรผู้ใหญ่ในวันเกิด อวยพรผู้ใหญ่ คุณครูบอกแล้ว ผู้ใหญ่คือผู้อาวุโส ดังนั้นเราต้องมีการกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย 1. ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัยให้ท่านมีความสุขในวันเกิด และตลอดไปด้วยเถิด รักและเคารพเสมอ 2. สุขสันต์วันเกิด ขอคุณพระรัตนตรัยจงอวยพรให้ท่านมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทองและมีความสุขตลอดไป นี่คือคำอวยพรผู้ใหญ่ในวันเกิด ต่อไปอีกงานหนึ่ง อีกโอกาสหนึ่งที่เรามักจะได้ยินคำอวยพรบ่อยที่สุดก็คือวันแต่งงาน คำอวยพรในวันแต่งงานนะคะ มีตัวอย่างดังต่อไปนี้ 1. สุขสันต์วันแต่งงาน ขอให้ทั้งคู่รักกันจนแก่เฒ่า ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร เคียงคู่กันอย่างสุขนิรันดร์ นี่คำนี้อาจจะเคยได้ยินบ่อยๆ ก็คือผู้ใหญ่เนี่ยหรือว่าผู้ปกครองนักเรียนบางคนอาจจะมีการพูดอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว กับ 2 ขอแสดงความยินดีด้วย ขอให้เคียงคู่กันด้วยความรักและความสุขนะอันนี้คือลักษณะของเพื่อนอวยพรให้เพื่อน ต่อไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งตัวอย่างสุดท้ายและอันนี้ก็คือคำอวยพรวันเลื่อนตำแหน่ง เมื่อเราโตขึ้นเนี่ย เวลาเรามีหน้าที่การงานเนี่ย เรามักจะมีการเลื่อนตำแหน่งอยู่เสมอ ดังนั้น ถือว่าคำอวยพรก็เป็นสิ่งที่ทำให้การหรือว่าวันเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เป็นฤกษ์งามยามดี ดังนั้นเวลาเขาได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยเราสามารถอวยพรได้ดังต่อไปนี้ 1. ขอแสดงความยินดีกับการเลื่อนตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้ ขอให้วันต่อจากนี้เป็นการทำให้สิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่รักที่มีแต่ความสุข มีมั่นคงในชีวิต มีความมั่นคงในชีวิตนะกับ 2 ขอแสดงความยินดีกับการเลื่อนตำแหน่งใหม่ของคุณ ขออวยพรให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต นี่ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เห็นไหมที่คุณครูเอามาไม่ว่าจะเป็นอวยพรให้กับคุณพ่อคุณแม่ในวันพ่อวันแม่ อวยพรให้กับใครอีก อวยพรวันเกิดให้กับผู้อาวุโสหรือว่าผู้ใหญ่ อวยพรวันขึ้นปีใหม่ให้กับผู้อาวุโสหรือผู้ใหญ่ อวยพรในวันแต่งงาน อวยพรในการเยี่ยมผู้ป่วย รวมไปถึงอวยพรในวันเลื่อนตำแหน่งนะคะที่คุณปิ่นเอาตัวอย่างมาให้เด็กๆดู ต่อไปทีนี้มาดูการบ้านของเราสำหรับวันนี้ การบ้านของเรานะคะก็คือจะอยู่ในแบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองหน้าที่ 60 ให้เด็กๆออกแบบบัตรอวยพรวันเกิดให้เพื่อนและระบายสีให้สวยงามแล้วเขียนคำอวยพร อวยพรอะไรบ้างได้ให้เพื่อน อวยพรวันเกิดใช่ไหมเพราะว่าทุกคนล้วนจะมีแต่วันเกิดดังนั้น เด็กๆสามารถออกแบบบัตรอวยพรวันเกิดให้ได้ หรือเขียนคำอวยพรวันเกิดให้กับเพื่อนได้ เอาเพื่อนในห้องเราเนี่ยแหละลูกต่อไปอีกหน้าหนึ่งคือหน้าที่ 68 ออกแบบบัตรอวยพรและคำอวยพรให้แม่เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติครูปิ่นมีตัวอย่างให้ดูแล้วเห็นไหมคะ แล้วรวมไปถึงตอนต้นคลิปเนี่ยคุณครูมีตัวอย่างของคำอวยพรวันแม่ในเนื่องในวันแม่มาแล้วนี่ใช่ปะดังนั้นไม่ยากเลย ให้เด็กๆเขียนคำอวยพรรวมถึงวาดภาพประกอบ วาดภาพเป็นบัตรอวยพรหรือการ์ดก็ได้ ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ